ที่จะลาลา
เดี๋ยวมันจะกลับยาก เดี๋ยวมันจะกลับยากใช่ไหมต้องเอานี่ลบยางเลย
ใช่
แต่ว่าฟ้าอย่าเผยอีกคน
อาจารย์แค่ไปหน่อยนะพาไปเบี้ยววันนะ
หายล้านแกโดรู้แกไม่ใจก้องแล้ว
โอ้รู้แกเท่าไม่แล้ว
เดี๋ยวอยู่รุ่นก้นล่ะจ้ะ
นะเจิม
ไปกันนะ
กลับเลย
ครับผม
ไม่ฟื้นเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ดูรักกันหน้าเราแล้วนี่พามาเลยนี่มาโอ้ยนี่กันแล้วยิ่งไปได้เลยวะ
ไปข้างใน
ตุลาที่ตุลาเดี๋ยวก็มารับปลาปลาที่
ก็นังนี่ก่อน
เดี๋ยวตัวที่บอลล้อเลยเดี๋ยวไปที่บอลล้อ
ปลาปลากับเจ๊นั่น
ไปกันนั้นดีแล้วบอลนะ
โอเคโอเคอาจารย์เลยเลยเลย หมอมัน
ไม่
ขับรถนะ
บอกว่าได้กินอันนี้น้อยน้อย
ไม่ใช่ไปต่างเมา
ได้จะได้
ไปต่างว่างนี้ไม่เมา
ว่าควักเด็กเหมือนกัน
เด็ก
ฝากดูแล
ฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยง
ฝากข้าวฝากคำตีนู้น
ยุ่งเรียนกินนอนตอนนี้พอเข้าเรียนกินนอน
ก็แม่นี่แหละ
ตกรอมาเม็ดนี่
อยู่โรงเรียนกินนอนกันหรอ
กินนอน
หรือว่าลูกล้านนะเจ๊
ไปเราเดินทางกันนะคุณยาย
นั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูเลยโอ้ดีด้วย
จ้าจ้าดู
ยังมาดูเลยพอดีดูอันตัวเองปัดความรับผิดชอบแล้วว่า
ไอ้เล่บทใจง่ายไม่ได้ให้เพื่อน
ฟังแม่จะไหนเจิม
ฟังเล่เลยนะเจิม
พอจะทำงานไม่รถมึงดูแลบอยดิ
ไม่ต้องไปปั้นไปได้ไหม
เลย
9 เมือง
มันน่ามันแรงดีว่ะแม่
ดูบอลไม่เลยแหละเอาแน่เอาลูกบอลรถไปกันนะ
เอาไปเลย
ไก่อยู่แล้ว ยิ้มล่อยังมึง
นี่เบอร์นี่กี่มาเหรอ
ดิโป
ตักดิ้นจู้วันนี้นะ
ถ่ายวิดีโอ
อ๋อถ่ายวิดีโอ
อ๋อถ่ายวิดีโอ
วายเลย หมดแรงเลย
หมดแรงเลย
เบิดร้องอ่ะเบิดร้องเบิดร้องเบิดร้อง
เบิดร้อง
ไอ้โปนังในตักเอว เราคนพี่นะ
เอาแล้วกันเหรอ
กัน
ไอ้นังในตักเอวตัวเดียวเลยนะมันลึก
38
นั่งดีๆนั่งตักอย่ายืนตัก
กลับแล้วนะจ๊ะ เอาไป
กลับก่อนกลับก่อน
เดินทางดีๆครับ
ฮะนี่กัน เอาเบี้ยวไปเจอแล้วนะ
ก่อนกับผมครับ
โชคดีลูก โชคดี
โชคดีมีมันนี่ชาย
ครับผม
ครับเราดีๆพี่ร่วง
โอเคโอเค
นี่วันที่พวกนี้ทุกคนก็จะได้
เฝ้าตายรถเลยเล็กตายรถเลย ไอ้บอส
สวัสดีครับ
เฝ้าเล็กตายรถมานี่
ครับผมกว่าวิทย์นี่
ว่าอย่าโม่อย่าลับ
อย่าลับ
ช่วงชั่วโมงเองแป๊บเดียว เอาโชคดีครับ
ครับ ไม่ต้องรอนะ
อะไรเอาคนเจ้าไปกูดีใจจะโดยจับ
ยังมีกิ๊กนี่นะอะไรเรา ฮะ ได้มีกิ๊กมั้งบอกว่าน่ะเจิมไป ถ้าวันนั้นก็เก็บปลาปลาเนาะ น่ะปลาเสี้ยวบัวนี้เก็บปลา
บ้านเย็นจากลองห้ามไปบอบเร็วนะต่างก้ามไปบอบเร็วไปพนัน
มีแต่ปลา
อย่าไปอ่ะไม่ได้อย่า
โหจอบเลยผมธรรมชาติ
ทำโม
100%
ซักทำโมสเตะนะ
โอ้สุดยอดเลย
ปั๊มช่วยกันช่วยอย่างทำบ้านเนี่ยริมคลอง
อยากใช่เลยนุ่งข้าว
ทำโมสเตะ
มาทำน้ำยูไป
นั่นข้าวเลยไม่ต้องข้าว
เราเจนยังตีมาเกินน้ำเปลือละ
เลยไม่ทันนะ
ไม่ทัน
เจนเลือกตีเดียวนี่
มาทำบังกะโลร่างเล็กๆไป
ทำโฮมสเตย์
เดียวเวลาเดินที่เดินหน้า
ตีมาเกินให้เราทำนะปีนี้
บ้านพักตากอากาศ
บ้านพักตากอากาศ
ปีหนึ่งมาเจอกันมั่งก็ยังดี
ทำห้องน้ำไปตัวมันดำอยู่ริมน้ำ
ทำโฮมสเตย์มา
ดูซะว่ามีไปแต่ทางปากเนื้อ
ไม่ได้ฟังแต่อยู่ทางนู้นอย่างเดียวเลย
มีไปแต่ปากเนื้ออย่างเดียว
ไปแต่ไปได้ปากเนื้อเธอแดงไหมตายหรือว่าเป็นตัวเธอแดง
บรรยากาศไม่เกี่ยว
มันหนาว
บ้านเราน่าอยู่ว่า
บ้านเราริมน้ำมันก็ช่วยธรรมชาติดีไหมเนี่ย
ชอบดิ
จะมือมาพอดี
บ้านตาอยู่ไอ้บ้าน
เยอะไปพอดีร่วมกัน
ไม่ร่วนเลยเดียวก็ไปพอดี
ทำได้ทางเดียวเดียวเลย
ก็พอดี
เจิม